กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าอยู่กับช่องเล่นเกมจนเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้อ่าวันนี้ผมก็จะมาจัดคอมเมนต์นี้นะครับ อยากให้รีวิว Taremi หรือว่าพี่บังเรา นั่นเองผมก็จะมารีวิวให้แล้วกันนะหลังจากขายกราเบียลเจซุสไป เจซุสนี่ผมบอกเลยว่ามันก็ดีนะ แต่ใช้มาหลายวันแล้วรู้สึกว่ามัน ล้มง่ายไปครับ โดนจิ้มบอลนิดหน่อยคือล้มแล้วอ่ะ เออ แล้วก็มันง้างช้ายิงช้าหน่อยสำหรับผมนะ ผมก็เลยลองคิดไปคิดมาเราจับ train ให้ Taremi แล้วกันนะขายมาแล้ว ก็ train ยี่ห้าพอนะ ผมจะไม่ train สามสิบเอาแค่ยี่ห้า ก็ต้องใช้ยาวๆดูว่า Taremi มันไหวหรือเปล่า เอ ไอ มันปรับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ มามาดูการยิงเนี่ย พลังยิงก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะ อันนี้คือรวมแล้วนะ ความเร็วก็ถือว่าดีเลยนะ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็ความว่องไวหนึ่งร้อยสี่สิบหก แต่ความชื่นชอบตรงที่ว่ามันมีความแข็งแรงนะ Taremi ล้มยากด้วยนะ เจอกองหลังพวกฟานได คูลิเบอรี่เออ นั่นแหละโคเลอร์ผ่านได้แน่นอน Taremi นะครับ ความแข็งแรงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอันนี้คือชื่นชอบมากนะ speed ต้น speed ปลายเนี่ยร้อย สี่สิบขึ้นเลยนะ ตัวนี้โมงได้ด้วย บวกไปอีกก็ประมาณอยู่ที่ ร้อยสี่กว่าร้อยสี่สิบกว่าประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็ train เวลยี่ห้าพอคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยจัดอีกทีนึงนะ ผมรอ ผมอาจจะเติม part หลักนะ ที่มันถึงเวลเจ็ดห้าเนี่ย เพราะว่าต้องการที่โอนเวลจะขายโอคัมโปนะ ไม่ไหวเลยครับคัมโปตัวนี้ โคตรกากเลยครับ อันนี้พูดตรงๆเลย จากการที่ใช้มาบางลูก มันก็เซฟได้ดีนะครับเอาจริงๆแต่ลูกปาฏิหาริย์อะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยจะเซฟเลยนะ ก็เดี๋ยวขายออกซื้อโกตัวใหม่แล้วกันนะครับ ผมรอกรุ๊ปอื่นที่ยังไม่มาอย่างเงี้ย อาจจะมีโกที่เหนียวๆดีๆอย่างเงี้ยอ่ะ ก็จะมาใช้แทนแล้วกันนะ เดี๋ยวก็จะมารีวิวว่าเล่นแผน สี่ สาม สาม แล้วกันนะ ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูว่าพี่บังเราเนี่ยจะแบกได้หรือเปล่าอาจเจออีกทีมนึงนะ น่าจะสายฟูลอังกฤษแหละ เพราะว่านักเตะอังกฤษเยอะอยู่เกินนะครับ อ่า เจอกับบาซ่านะ ไปครับ เรนันโตซันเชส โอ้โห โดนจิ้มง่ายไปครับ โคเรอร์ครับ โอเคครับ ได้อยู่ครับ คัมโปส โอเคครับ อาตูนะ โอเคครับ น่าจะล้ำหน้าเปล่า โอเคแล้วได้ฟรีคิกนะ ดูพี่บังเราครับพี่บังพี่บัง พี่บัง โอ้โหพี่บังเรา โอเคครับ Taremi นะครับ พลิกมาครับ จ่ายสวยด้วยครับ Taremi วนไปหนึ่งทีแล้วลองยิงโอ้โหติดนะครับ เสียดายมากเลยนะ ติดบล็อกนะตะกี้ถ้าไม่ติดบล็อกน่าจะได้ประตูแล้วนะตะกี้ โอเคครับ easy นะ easy เปิดมาให้กับ เคฟ ทานเชสยังแข็งอยู่นะ โอ้ยตรงนี้ เอซี่ครับ เอซี่วิ่งหน่อย โอ้โหเกือบโดนโหม่งนะครับลูกนี้ ไปครับศูนย์ศูนย์อยู่นะตอนนี้ โจนาธานคอสเปิดให้โคเลอร์โคเลอร์เปิดให้อาตูอาตูโยกมาหนึ่งทีครับ Taremi Taremi ยังได้อยู่นะ ใช้ความพิว่าโอ้โหซาก้า ข้อเสียของซาก้าที่ผมใช้มานะมันค่อนข้างพลิกบอลช้านะ สำหรับผมนะ Taremi นะครับดู Taremi Taremi โอ้โห ยิงโคตรช้าเลยครับ เสียดายมากเลยนะโอ้โหถ้ายิงเร็วตะกี้อย่างนี้นะ น่าจะมีประตูแล้วนะไม่เป็นไรครับ ศูนย์ศูนย์อยู่นะ โอเคครับเบิกไว้นะ มันอยู่ที่ โอ้ยฟาว โอเคครับได้ฟาวนะ อาตัวเปิดให้กับ Taremi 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 โอ้โหติดเซฟไอ้ติดบล็อกนะครับ ขอยิงโอ้โหติดเซฟฟานเดซา นะครับ Taremi อยู่ไหน อยู่นี่ใช่ไหม ดู Taremi โมงนะโอ้โหโมงไม่ได้ นี่ครับเขาจะบุกแล้วนะ โอเคครับสวยครับโคเรอร์ โอ้โห ล้มง่ายยังวะ โคเลอร์สวยครับ โจนาธานคอส เปิดให้ Taremi นะ Taremi โอ้โห What โดนไม่เหลือง อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะได้ฟาวล์ตอนไหนวะ โอ้โห ไปยากมากเลยแผนนี้ แผนนี้มันก็มันก็ได้แหละ แต่ว่า โอเคครับ ได้เซฟโอคัมโปสนะ คัมโปสนะ เซฟได้ อย่านะเพื่อน อย่า โอเคครับ สวย Taremi Taremi วิ่งไปลูก วิ่งไป โอ้โห เสียดายนะครับ มาได้ฟาวเฉย โอเค ยังดี โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทีมนี้เนี่ยเขาแบบเจาะยากมากเลยนะ เจาะยากจัดเลยครับทีมนี้ โอเคครับ เสมอไปนะ ศูนย์ศูนย์นะครับ โอ้โห เกมรับเขาเล่นดีอยู่นะผมว่า เจาะยากอยู่มันบล็อกดีอ่ะ ที่จริงจะได้ประตูแล้วนะ แต่ยิงติดบล็อกได้ไงไม่รู้อะไปดูเกมที่สองเลยนะ เอาละครับ ก็มาอยู่เกมที่สองแล้วนะ เกมแรกเราก็ยังไม่ชนะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ Taremi คู่กับ เรวานดอฟกี้นะ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะเรวาน แผนเขาน่าจะเป็นสายเปิดโหม่งนะ ดูจากการใช้แล้วนะ เพราะว่า Taremi เนี่ยมันโหม่งได้นะครับ แล้วก็ส่วนของ โอ้โห โดนลูกสูตรเชียร์เลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ โอคัมโปส โดนลูกสูตรอีกแล้ว ประเดิมมา โอเคไม่เป็นไรครับ คารอส โรโตคารอส หาตู เรนาโตซันเชส หาช่องอยู่เพื่อน
They did pass the ball with authority. How can they open up the defence here? Moving the ball effectively. Possession and
โอ้โห อาตู
words.
โคตรช้าเลย เดี๋ยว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 
Must take the lead here.
โอ้โห นิเคโดนได้ไงวะ โอ้โห Taremi ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วนะ ต้องแก้เกมแล้วตอนนี้ โอ้โห พี่บังเรา นี่แหละอาตูเนี่ย เสียง่ายมากเลยนะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ขึ้นไปเพื่อนขึ้นไป พี่บังพี่บัง พี่บัง พี่บัง ยิง โอ้โห ไม่เข้า นิดเดียวครับ แม่งเอ้ยเสียดายนะเมื่อกี้ หาช่องได้อยู่นะแต่ว่า ผมรีบยิงไปอ่ะโอ้เสียดายว่ะ อาตัวอาตัว โอเคครับ โอ้โหชนไม่ผ่านว่ะ อะไรวะโดนง่ายเกิน ไอเวนเอ้ย
So the ball rolling again. Two nil.
โอ้โหหลังผมแม่งโคตรรั่วเลย
Snuffing out the danger.
Taremi
Onside has challenged magnificently.
โอ้โห
And so it is, the first half story has been written. And it's very much game
โอเคครับอย่างน้อยก็ได้ลูกหนึ่งนะจากซาก้า
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball. He has such good balance and pace. That's a top-class goal, isn't it?
โอเคครับยังมีเวลาที่ไล่ประตูอยู่นะ
Once more with England,
อืม
mistake, right back of this contest now.
โอเคครับอืมฟาวเฉยเลย
Free kick awarded.
จ่ายเลยเปล่าชาย เอาเอาแบบนี้จ่ายแบบนี้ก็ โอ้โหไม่มีตัวมาซ้อนเลยนะ ดูจะขึ้นหน้าไง ไปเพื่อน Taremi เปิดทางให้แล้ว Taremi เบียด พลิก โอ้โหยังแข็งอยู่นะ ซันเชสโอเคครับซันเชสก็ยังเอาอะ อย่างน้อยก็พอได้อะซันเชสอะยิง
Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so cleanly and the keeper has no chance. That's a great strike.
โอเคครับตีเสมอมาได้แล้วนะสองสอง ก่อนนี้ก็กลับสภาพมาอยู่เกมเหมือนเดิมนะ ลูกสูตรอีกแล้ว โอเคครับ คัมโปสนะ โคเลอร์นะ ให้ที่มาคูลิเบอรี่ ให้มาที่ โรเบโตคาร์ลอส ยังไปไม่ได้นะเพราะว่า เขาเบียดนะ ครับกำลังหาช่องอยู่นะ เอา จะว่าจะกลับม้วนให้จ่ายโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้วะ โอเค โอ้โห เรนาโต้ โคตรสวยเลยลูกนี้ แล้วจะไปไงอ่ะลูก โอ้โห มันจะไปไงวะ โอเค อาตู Taremi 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 เออ นั่นแหละ สวยนะครับ Taremi ได้ลูกแรกนะ โอ้โห กว่าจะได้นะครับ ลูกแรกของเขานะที่ผมเล่น เนี่ยแต่ดูความผิวดูความแข็ง โอ้โห สุดจริงนะครับ Taremi
Great finish. He holds off the
ตอนแรกทำใจแล้วนึกว่าจะแพ้พลิกกลับมาชนะ
It's a marvellous goal.
งงเลยครับ โอเคครับ ถือว่าดีนะเกมนี้ชนะ สามสอง นะ ของวันนี้นะ ก็สิ้นสุดของรีวิวนะ สำหรับ Taremi นะ เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ละกันนะ ในท้ายคลิปนี้ ที่ใช้มาก่อนหน้านั้นเป็นยังไง ความรู้สึกนะครับ มา ไปครับ เจอกับไอคอนตำนานนะ ตัวนี้
Atmosphere inside the stadium. We've got
น่าจะตึงอยู่นะ
quality
โอเคครับ
matchup and two
เรนาโต
to play an attractive brand of football.
โอ้โห Taremi โอเคครับ
Brazilians to shut them down. Carrasco. Arthur. Taremi. Jonathan Clauss. Bukayo Saka. Working away patiently, looking for an opening.
Taremi เพื่อน Taremi Taremi ไปไหน Taremi Taremi โอ้โหยเค ติดเสานะครับ ชนเสานะตะกี้เสียดาย ตอเลส ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก โอ้โห เดี๋ยวนะตอเลส นี่แหละโคตรโกงเลยตอเลส เนี่ยเราลูกรักทียิงได้ไงไม่รู้นะ คิดเอาดิผมเจอตอเลสนี่ล่ามคานอยู่เหมือนเดิมนะ ตัวมันไม่ได้กากหรืออะไรนะ คือมันลูกที่ไม่เสียมันก็เสียง่ายไปนะครับผมว่า แบบนี้ก็น่าเกลียดนะสำหรับผม โอเคครับ มาตั้งใหม่ โอเคครับ เอซี่ เอซี่ เปิดให้กับ Taremi โอ้โห พาวะเนี่ยจาน สวยครับ เอซี่ Taremi Taremi โล่งๆแบบนี้ก็ โอ้โห ยิงช้าเกิน โอ้โห Taremi ผม ยิงช้าว่ะ ไปดิเพื่อนไป
Work to do, I think it's fair to say, Stuart. Well, it's been a tight first half so far, but they haven't.
Quite shown enough guile in the attacking third. If, however, they can be more dynamic in the one v one situation,
Taremi
have the quality
Taremi Taremi โอ้โหได้สองไกลนะครับ ติดเซฟนะ เฮ้ยลูกนี้ต้องได้แล้วนะเพื่อน โพเลอร์ โอ้โห ยังไง เดี๋ยวดูว่าผมจะพลิกเกมได้เปล่านะ เรนาโต เอซี่ Taremi Taremi โอ้โหแล้วดูแล้วดูความแข็งโอ้โหไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย อือหือคอลเลอร์ผม โอ้โห อะไรวะเนี่ยหลังโคตรรั่วเลย ทำอะไรอยู่เนี่ยเนี่ย
He makes it look easy in the end, but I think that's a good finish. He'll be pleased.
สองศูนย์โอ้โหยัดเข้ เรียบว่ะ โอเคครับยังมีโอกาส ยังมีโอกาส เฮ้ยฟาวดิเออ โอ้โหเล่นขนาดนั้นก็ฟาวดิ ยิงดีปะวะ จะเข้าปะวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะ ไอซี่มันก็วิ่งช้าเกิน โอเคครับ โรโต้คาร์ลอสมาช่วยนะ ยังไม่มีประตูเลยยิงไข่แตกได้ไหมเนี่ย เนี่ยซาก้ามันจับบอลแบบ มันชอบปิ้นอ่ะ เออซันเชสนะได้มาหนึ่งลูกนะ ไปเสมอก็ยังดีนะ เสมอชนะก็ก็ดีอ่ะ โอ้โหเวลามันยังเหลือวะ โอเคเอาแล้วไปเสียอย่างงี้ ค่อยๆเล่นเพื่อน ค่อยๆเล่นพวก ค่อยๆเล่น โอ้โห อะไรวะเนี่ย ติดบล็อก โอ้โหเวลาเดินโคตรเร็วเลย ทดปะเนี่ยโอ้ไม่ทด ดีเคเรียบร้อยครับแพ้ โอ้โหยเค แม่งแพ้เลย Taremi ไม่มีบทบาทเลยเกมนี้ โอ้โห เล่นจนกว่า Taremi จะยิง จะดีดีที่สุดเท่าที่ดีอ่ะที่ผมจับมานะ โอ้โห อีกทีมหนึ่งนะครับ ใช้เลวานได้มาเน่ด้วยนะ จะได้ไปเจอเลยนะ เจอมาเน่เลยว่าเป็นไงนะครับ
Well, Derek,
ไปลุย
always the case. The team
เกมที่อะไรก็ไม่รู้นะ
would be the team that
อันนี้คือทีมผมยังไม่สมดุลเลยนะ เอซี่ก็เอามาพลางๆนะ จากที่ใช้มาเนี่ยเอซี่ไม่เหมาะผมเลยนะ ไม่เข้ามืออะไรนะ ไม่ไหวอะ โอ้โห ช้าไปนิด แม่งฟันไลท์คูลิเบอรี่คู่กันด้วยโหดด้วยนะ สวยครับ ลูกนี้
Take it away. They need to get tighter here.
ซานเชส โอ้โหยังแค่ติดเซฟ ไม่ใช้ฟันเดอร์ซาปะเนี่ย ลูกนี้แหละ Taremi ลูก Taremi โอ้โห ไม่ใช่ Taremi ว่ะคูลิเบอรี่
An alert intervention.
เก็บยังได้อยู่นะ โอเคครับ Taremi มาหนึ่งลูกแล้วนะ เคได้ยิงสักทีนะครับ นี่แหละพลิกได้ยิงเลย
Say, this is a really good goal. Just watch it.
หลังฟันไลท์คูลิเบอรี่เนี่ยบอกบอกเลยเอาไม่อยู่นะ
Power. There's no stopping that.
ครับเกมนี้ต้องแก้แค้นนะ เพราะเกมที่แล้วเราแพ้ไปสองหนึ่งนะ เกมนี้ต้องชนะนะครับ
Mane, Idrissa Gueye, Haaland, David Berghuis. Fluency of movement. Well, they're moving the ball neatly enough.
ใจเย็นเพื่อนปิดหน่อยปิดหลังหน่อย
How can they open up the defence here?
โอเคครับสวยครับ
I didn't
โจนาธานคอสนะ
Wasn't a very good pass finally.
ดักลูกนี้สวยมาก ไปเพื่อน ไปเพื่อน Taremi โอ้โห
Timing was perfect. Ball one. So almost at half-time, and they are making good use of home advantage. Still a bit of work to do, though. Stuart, your thoughts on what you've seen? Yes, they've defended really well all over the pitch. Their work rate and discipline has been excellent. But any drop in
อีกนานป่ะพี่ชาย
easily slip away.
คลองบอลอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนสวนขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
Berghuis, Weston McKennie. Gay. Well, on you go, says the referee. Advantage. And Jorge Campos has it now.
โอ้โห เกือบ ถ้าทดเวลาตะกี้ผมไปจ่ายบอลโดนนี่โดนยิงได้นะ เกมอย่างน้อยก็หนึ่งศูนย์นะยังดี ไปเกมนี้ขอ ขอ ขอชนะ เอาจริง แก้เกมกับเกมที่แล้วนะ Taremi ก็ยิงหนึ่งลูกแล้วนะ ได้มาลูกหนึ่งนะ สวย ถือว่าสวยอยู่ เอาแล้ว ไปพลาดงี้ สวยนะครับ เอาแล้ว Taremi ผมแม่งเลย
Pulisic. Haaland.
Pervis Estupiñán. Mane. Idrissa Gueye. Steven Berghuis.
โอเคครับ เอซี่สวย
Intercepting it intelligently.
โอ้โหแม่ง
And back with Campos.
เห็นเพื่อน
Roberto Carlos.
โอเคครับสวนแล้วนะ
Carrasco.
สวนแล้วนะ Taremi เจอช่องเบ้าเพื่อน
Taremi.
เจอช่อง เบ้า
The attack continues.
Taremi
They're making considerable progress.
โยกไปหนึ่งที เอ้า
And fine reading of the situation.
หาบอลไม่เจอ โอเคครับ
And England come away with it.
โรเบโตคาร์ลอสยังแข็งแกร่งอยู่ ไปเพื่อน
Mehdi Taremi.
ดุย
Bukayo Saka.
Taremi
Taremi
Taremi โอ้โห
with a timely intervention.
แม่งเสียดายวะ
Ball back with United.
ไปเพื่อน
Good looking sequence.
ซันเชส
And he has options available,
สวยครับ
but nothing comes of it.
สวยครับซันเชส
Good defending it was. And back to the keeper. Jürgen Kohler. Kroos. Now we're inside the final ten minutes of this one.
พลิก พลิก
Got to skip past his man.
พลิก ไปไหนเพื่อน โอ้โห ไม่มีตัวมาเติมมิ เซ่
Defending when it mattered. Pulisic. Manchester
อย่านะเพื่อน
battling the
อย่า
and the scoreline.
อย่า
And very neatly cut out.
โอเค โอ้โห ได้ลูกเดียว
Whoever for the goalkeeper. And the final
โอเคครับ ลูกหนึ่งก็ยังเอาหนึ่งดีนะ ที่ยิงได้ Taremi
points. And Stuart, your analysis.
ก็เกมนี้ก็ค่อนข้างมีบทบาทเล็กน้อยนะสำหรับผม เดี๋ยวขอรับเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับ จะมาสรุปให้นะ อ่า ก็สรุปสั้นๆนะสำหรับ เกมทั้งหมดที่ผมเล่นมาก่อนที่จะอัดเทปนี้หรือว่า อะไร โดยรวมแล้ว Taremi เนี่ยแนะนำเหมือนกันนะสำหรับคนที่มีงบสิบล้าน หาเป้าหน้าผมก็แนะนำ Taremi เลย โดยรวม Taremi นะข้อดีที่ผมใช้มากับมือนะคือหนึ่ง ตัวสูงพอดีนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยเวลาหาจุดบอลที่เราจะเคาะเนี่ยคือขึ้นเติมเกม ลุกเนี่ยสูงเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะชื่นชม แล้วก็เป็นผู้เล่นที่ล้มยากนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงด้วย แล้วก็ลูกโมเนี่ยก็ยังไม่เห็นนะ ลูกโหม่งให้มาเยอะก็จริงครับ แต่เล่นมายังไม่ค่อยจะโหม่งได้มากเท่าไหร่นะ เพราะว่าโดนหลังแน่นๆ ยิ่งแรงสูงเนี่ย เขามา กะปิดเราให้เราไม่โหม่งได้นะ เพราะว่า ทีมระดับ แรงสูงๆเนี่ยเขาจะใช้กันนะครับ ส่วนมากเขาจะเล่นแผนเปิดโมงอะไรอย่างเงี้ย เออ โดยรวมก็ Taremi ก็ถือว่าดีนะครับ ผม train แค่ยี่สิบห้าพอไม่อยาก train เยอะ เพราะว่าต้องดูด้วยนะว่าถ้าใช้นานๆเนี่ย มันจะรู้สึกไง จะเออหรือเปล่า เอ ไอ จะปรับยังไงหรือเปล่าก็ไม่แน่นะ ก็ train สักเวลยี่สิบห้าก็พอ เวลยี่สิบห้านี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ โดยรวมยิงแรงนะครับ ยิงแรงหนึ่ง แล้วก็มีความเร็วที่ ดีอยู่นะ โดยรวมถือว่าดีอยู่ แต่ก็ยังเป็นรองฟานไดค์อยู่ดีนะ ถ้าเจออีกฝั่งหนึ่งที่วิ่งตามบอลเร็วๆกองหลังนะครับ อ่า Taremi ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ชื่นชอบที่สุดคือความแข็งแรงนะ มันสามารถแบบเบียดจะเอาบอลเอื้อมบอลก็ยังเบียดได้นะ สำหรับ Taremi เนี่ยป่วนมากเลยนะ ทุกคนก็ว่าอย่างนั้นแหละ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ เพราะว่าใช้มากับมือนะ ถือว่าดีเลยนะสำหรับ Taremi จ่ายบอลเปิดบอลก็ดีด้วยนะ มีความไวที่ ดีแล้วก็เร็วไม่ได้เร็วมากนะ กลางๆนะครับระดับหนึ่งนะ เพราะว่ายังเป็นรองฟานไลท์อยู่ดีอย่างที่ผมบอก เพราะว่าฟานไลท์มันมันเร็วกว่านะครับ อ่า ก็มีรีวิวประมาณนี้สำหรับ Taremi นะ สำหรับพี่บังเรานะครับ มีประมาณนี้เลยสำหรับ อี พี นี้ถ้าใครชื่นชอบนะ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอข่าวสารต่างๆใหม่ๆเนี่ยที่ผมจะอัปเดตลงในช่องด้วยนะ อ่าสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวตัวไหน หรือว่าให้จัดซื้อฟานไดค์มารีวิวให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้ตั้งคลิปนี้ได้เลย ผมจะมาตอบกับคอมเมนต์ให้นะ อ่า ก็มีรีวิวบัง Taremi นะใน rank ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วไว้เจอใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ